ต่อนะครับ หลังจากที่ไปทำความสะอาดสายไฟมานะครับ ผมก็ได้ปอกสายออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการ ต่อสายใหม่นะครับ ให้มัน มีความพอดีกับ ตัวรถนะครับ นี่ก็จะเป็นสาย ไดสตาร์ทนะครับ สายไดสตาร์ท ก็จะเส้นใหญ่หน่อยนะครับ นี่ก็ กล่องไฟนะครับ คาดว่า น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ หวังว่าอย่างนั้นนะ ส่วน ปลั๊กที่จะเสียบกับกล่องไฟนะครับ ต้องไปหามาใหม่ เพราะปลั๊กเดิมไม่อยู่แล้วครับ แยกชิ้นส่วนไปหมดแล้วนะครับ อันหนึ่ง เป็นปลั๊กของแผงชาร์จไฟนะครับ อันนี้ก็ไปหาของเก่ามานะครับ เพราะของติดรถก็สภาพ เป็นอย่างนี้นะฮะ <laughs> เปื่อยหมดแล้วนะครับ ใช้งานไม่ได้นะ เดี๋ยวช็อตนะครับ ก็ทำการถอดสายเก่าออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเสียบกลับไปใหม่นะครับ แต่ ตำแหน่งของ สายไฟนะครับ มัน ไม่เหมือนกันนะครับ รถรุ่นเก่ารถรุ่นโบราณ2จังหวะ นะครับ ไป เอาปลั๊กของ2จังหวะมาครับ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เป็นชุดสายไฟเก่า เอาออกก่อน ออกได้ไหมเนี่ย ได้นะครับ ออกแล้ว นี่เป็น แผงชาร์จไฟนะครับ แผงชาร์จไฟแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นตัวควบคุมไฟหน้านะครับ ไม่ให้ไฟหน้ากับไฟท้ายขาดนะครับ ถ้าหัน ตัวแผงชาร์จนะครับ เข้าหาตัวเรานะครับ ฝั่งซ้ายมือทางด้านบนนะครับ ฝั่งซ้ายมือทางด้านบนนะครับ จะเป็น ขั้วบวกนะครับ ไฟขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ถัดลงมานะครับ เส้นล่างฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น สายไฟชาร์จนะครับ สายไฟชาร์จที่ออกจาก ชุดปั่นไฟนะครับ สายไฟชาร์จนะครับ ที่ออกจากชุดปั่นไฟนะครับ ส่วนด้านบนทางฝั่งขวามือนะครับ ด้านบนทางฝั่งขวามือ อันนี้ก็จะเป็น ตัว สายไฟหน้านะครับ เอามาโหลดนะครับ สายไฟหน้า ก็จะมาจากตัวเครื่องอีกเหมือนกันนะครับ จะมาโหลดในตัวแผงชาร์จไฟนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ฝั่งขวามือนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ขา ground นะครับ ขา ground ก็คือไฟขั้วลบนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น V บวกฝั่งซ้ายบนนะเป็น V บวกนะครับ ล่างซ้ายก็จะเป็นตัวไฟชาร์จขาเข้านะครับ ข้างล่างขาเข้าข้างบนขาออกนะครับ ต้องมีเข้าแล้วก็ต้องมีออกนะครับ ส่วน ฝั่งขวามือนะครับ บนก็จะเป็นไฟหน้าขาเข้านะครับ จะมาโหลดกับขา ground นะครับ จะไม่ให้ไฟเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการเสียบสายกลับเข้าไปคืนนะครับ สีแดงนะครับ สีแดงหมายถึงไฟแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ เสียบเข้าไปครับ ปลั๊กนะครับ ข้างบนซ้าย นะครับ เสียบสีแดงเข้าไปนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างนะครับ ให้เสียบสีขาวนะครับ ข้างล่างซ้ายนะครับ ให้เสียบสีขาวนะครับ สีขาวก็หมายถึง ไฟชาร์จแบตเตอรี่ขาเข้านะครับ บนขวาครับ บนขวานะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ไฟหน้านะครับสำหรับเข้ามาโหลด ไม่ให้กระแสเกินนะครับ สีดำแทน ground นะครับ สีดำของแผงชาร์จแทน ground นะครับ สีเขียวไม่มี เอา <laughs> สีดำแทนนะครับ โอเค เรียบร้อย เสียบครับ ในลักษณะนี้ ไปครับ ขั้วปลั๊กกล่อง CDI นะครับ ถ้าหันปลั๊กเข้าตัวเรานะครับ แล้วเอาเขี้ยวล็อกขึ้นด้านบนนะครับ เส้น ปลั๊กเขี้ยวตัวบนนะครับ สายไฟตัวบนทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นสายของพัสคอยนะครับ ของพัสคอยนะครับล่างลงมานะครับล่างทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นสาย ground นะครับ สำหรับกล่องรุ่นนี้นะครับ กล่อง LIFAN ที่ใช้สายไฟ5สายนะครับ กับโนวาแล้วก็ Dream Wave 100นะครับ ขั้วสายไฟจะเหมือนกันนะครับ บนซ้ายนะครับจะเป็น pulser ล่างซ้ายจะเป็น ground นะครับ ส่วนขาตรงกลางนะครับ จะเป็นสายดับเครื่องนะครับ มันจะมี5ขั้วนะ สายตรงกลางตรงนี้นะครับ ตัวกลางตัวนี้นะครับ จะเป็นสายดับเครื่องนะครับ ถัดมาครับ ล่างซ้ายล่างขวานะครับ ล่างขวานะครับ จะเป็นไฟขาเข้านะครับ ไฟ AC นะครับ จากคอยสตาร์ททางด้านล่างนะครับ คอยสตาร์ททางด้านล่างนี้นะครับ จะเข้า สายเส้นนี้นะครับ ล่างขวานะครับ ล่างขวาของกล่อง CDI นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟออกนะครับ ไฟออกจากกล่องจะไปหาคอยหัวเทียนนะครับ โอเค จำได้นะครับ ไม่ได้ก็รีใหม่นะ นี่เป็นปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กของไฟท้ายนะครับ เอามาทดแทนนะครับ เพราะหาปลั๊กเดิมยากนะครับ ก็สายสีฟ้า ผมจะแทนสายของ pulser coil นะครับ สายสีฟ้าจะแทนสาย pulser coil สายสีเขียวนะครับ เป็นสาย ground นะครับ สายสีเขียวสาย ground นะครับ ส่วนสายสีส้มเนี่ย ผมแทนสายดับเครื่องนะครับ ส่วนสายสีเขียวแถบเหลืองนะครับ จะเป็นสายคอยสตาร์ทที่มาจากด้านล่างนะครับ ใช้ทดแทนนะครับ ส่วนสายสีเหลือง ผมจะเอาเป็นสายคอยหัวเทียนไปนะครับ เสียบเลยนะครับ ก็ได้ลักษณะนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้อง ทดลองนะครับ ทดลองคอยก่อน สำหรับ ชุดนี้นะครับ สายสีดำแถบเหลืองนะครับ ผมแทนสายคอยสตาร์ทนะ แล้วก็สีเหลืองนะครับ แทนไฟหน้า สีขาวนะครับ เป็น ไฟชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ต้องลองดูประกายไฟก่อนนะครับ ว่า คอยสตาร์ท แล้วก็ขดลวดไฟหน้าขดลวดไฟชาร์จใช้ได้หรือเปล่านะครับ ลองกันเลยครับ ก็สตาร์ทครับ เคลียร์ดู โอเคนะครับ สายคอยสตาร์ทมีไฟ ไฟหน้าครับ โอ้ ไฟหน้าก็มีไฟนะครับ แรงด้วย ไฟชาร์จแบตเตอรี่ครับ โอเค มีไฟครับทั้ง3เส้นที่ต้องการ ในส่วนของ สาย pulser coil นะครับ เราเช็คไม่ได้นะครับ เพราะกระแสปล่อยแค่ 0.5 มิลลิโวลต์เองนะครับ ต้องใช้มิเตอร์ในการตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ใช้ peak voltage ในการวัดนะครับ ก็คาดว่าจะใช้ได้นะครับสำหรับ pulser coil เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับว่าจะ สตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ ผมจะยัง ไม่ใส่ แผ่นชาร์จไฟนะครับ จะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูก่อนนะครับ โดย ต่อเพียงแค่ กล่อง นะครับ กล่องเข้ากับระบบ ปั่นไฟจากด้านล่างนะครับ แล้วก็คอยล์หัวเทียนนะครับ จะลองดูว่า จะสามารถสตาร์ทเครื่องได้หรือเปล่านะครับ กราวก่อนครับ